สวัสดีครับ ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องวันนี้เจอนี่นะครับ วันนี้ผมมี item ตัวหนึ่งนะครับที่ จะมารีวิวให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ก็คือตะเกียงนะครับนะก็เป็นตะเกียง สำหรับไป Camping นะครับตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อนะครับ G-Bell นะครับ นี่ นะครับ G-Bell นะครับ ก็เป็นผู้ผลิตจาก เมืองจีนนะเนาะแต่ว่าคราวนี้ หลายๆ ครั้งที่เคย ซื้อผลิตภัณฑ์ของ G-Bell มาใช้เนี่ยนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้แล้วกันนะใช้คำนี้ก็แล้วกันนะครับ อาจจะเหมาะกับสายแคมป์มือใหม่ก็ได้นะครับ หรือว่าผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับอาจจะยังไม่ได้ อยากจะไปเสียสตุ้งสตังค์แพงๆมากนะครับ ว่าตะเกียงทรงนี้นะครับ อย่างที่เราเคยเห็นกันในแบรนด์ที่เป็น แบรนด์ high-end หน่อยนะครับนะราคาก็หลักพันขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับผมได้จากแอป น้ำเงินมานะครับ ได้จากแอปน้ำเงินมา เพื่อนๆก็น่าจะหาได้ตามแอปน้ำเงินหรือแอปส้มนะครับตัวนี้ได้มาแค่ราคา 200 กว่าบาทเองนะครับนะก็เป็น โปรของเขาเนาะ11 11นะ ได้มาแค่ 200 กว่าบาทนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมา ลอง unbox กันเลยนะครับ ว่าข้างในเขาเป็นยังไงนะครับ ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะ ข้างในนะครับก็จะมี ตัวตะเกียงนะครับ แล้วก็สายชาร์จสายชาร์จเนี่ยจะเป็น Type C นะครับ ตัวนี้จะเป็น Type C นะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งจะเป็น USB นะครับ แล้วก็อันนี้คือตัวตะเกียงนะครับ ตัวตะเกียง เอ้ยสีนี้สวยเหมือนกัน ตัวนี้ครับเขาจะมีสีนะครับ เรียกนะครับชื่อว่า Sunset นะครับ มันจะเป็นสีน้ำตาลทองทองหน่อยนะครับนะก็ สวยดีสวยดีนะครับ อันนี้เห็นในกล้องก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่า ของจริงเนี่ยสวยนะครับ ผมสั่งมาทั้ง 3 สีเลยนะครับนะสีละ 1 อันนะสั่งมา 3 สีเลยนะครับ ก็มีสีดำนะเขาเรียกว่า Dark Night นะครับ แล้วก็สี Sunset นะเป็นสีแบบน้ำตาลทองทองแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็เป็นสี Ocean Ocean ก็จะเป็นสีออกฟ้าๆนะครับ ก็จะเหมาะกับเวลาเพื่อนๆไปแคมป์แถวๆแบบริมทะเลอะไรแบบนี้นะครับ นี่ก็คือทั้ง 3 สีนะครับ นะจะเป็น วางสลับนี้อาจจะได้เห็นชัดๆนะครับ อันนี้จะเป็นสี สีดำก็คือเป็น Dark Night นะครับ สีนี้คือ Sunset นะ Sunset นี่สวยผมชอบอันนี้นะครับ เป็นน้ำตาลแบบทองๆอ่ะสวยดีนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น ocean นะครับก็เหมือนแบบสีแบบน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยสีมหาสมุทรอะไรกันแล้วแต่จะเรียกกันนะอันนี้ก็สวยนะครับก็อย่างเวลา สมมุติเราไปแคมป์แบบริมทะเลอะไรแบบนี้ครับมันก็จะแบบให้อารมณ์แบบสีฟ้าสี ocean อะไรพวกนี้นะครับสวยดีนะครับคราวนี้ ในตัวของเขาเนี่ยนะครับตัวแบบ ตูดนะผมเรียกว่าตูดแล้วกันตรงนี้มันจะเป็นแม่เหล็กนะ ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กประโยชน์ก็คือเพื่อนๆสามารถเอาไปติดตามแบบเสา tarp เสา awning นะ ติดตามเสาที่มันเป็นเหล็กอะได้เลยนะครับอันนี้ผมลองเอาฟุตเหล็กมานะครับแปะนะ เห็นไหม มันติดอย่างนี้เลยนะ ติดก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ถือว่า ไม่ได้หลุดง่ายนะ ก็แน่นในระดับหนึ่งนะครับ นี่ไงติดได้หมดเลยนะครับปึ๊บ อ้าว <laughs> อันนี้ พอดีว่าถอดตูดมันไว้นะครับนี่ ก็คือตรงนี้มันสามารถถอดได้นะเพื่อนๆเห็นไหมคือ น่าจะดึง นี่ถอดมาแล้วถอดมาปุ๊บเป็นอะไรนะครับถอดปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันเป็นส่วนของแม่เหล็กใช่ไหมแต่ตรงนี้จะเป็นส่วนของ รูชาร์จนะครับเห็นไหมครับเขาเขียนว่า USB ใช่ไหม เราก็ลองแกะ เนี่ยปุ๊บ จะมีรูชาร์จนะครับ คือตัวตะเกียงตัวนี้นะครับหรือจะเรียกว่าโคมไฟหรือจะเรียกว่าไฟฉายก็ได้เนี่ยครับมันจะมี Type C นะแล้วก็เป็น USB ด้วย USB ตัวนี้นะครับก็คือ เขาสามารถที่จะแบบเสียบ USB ตรงนี้แล้วก็ไปเป็น Type C ชาร์จอุปกรณ์อื่นได้ด้วยนะครับ นี่ก็คือความสารพัดประโยชน์เนาะก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่หลายๆตัวทำได้นะครับ เวลาชาร์จเนี่ยก็ ง่ายๆเพื่อนๆก็เอา Type C นะครับ เนี่ยมี Type C ก็สายที่เขาให้มาก็ได้หรือที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็เสียบปุ๊บ พอเสียบไปเขาก็ไฟก็จะขึ้นนะไฟแสดงสถานะตรงนี้ก็จะขึ้นใช่ไหม เนี่ยครับโอเคนะคืองานผมว่างานดีนะกับราคา200กว่าบาทเนี่ย พวกวัสดุอะไรต่างๆใช้ได้นะครับงานของ G-Bell นะ แล้วก็คราวนี้นะครับ พอเพื่อนๆเสียบชาร์จเต็มแล้วเนี่ย สามารถเอา หัวตรงนี้นะครับตูดนะผมเรียกตูดมันแล้วกัน <laughs> เสียบเข้าไปเสียบไปเนี่ยใกล้ๆดันเข้าไปครับ มันจะมีเหมือนจังหวะล็อกของเขาอยู่อ่ะเนี่ยฮะเข้าไปแล้ว เรียบร้อย นะครับตัวนี้ก็ ผมเสียบเข้าไปกัน ปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยคราวนี้มันก็สามารถ แปะกับเหล็ก อย่างนี้ได้เลยนะครับเป็นแม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแรงดูดของเรา โอเคอยู่นะก็คืออย่าไปโดนอย่าไปกระแทกมันแล้วกันปล่อยให้น้องเขาอยู่ <laughs> ตามธรรมชาติของเขาอย่างเงี้ยนะอย่า ไปโดนไปอะไรแล้วกันถ้าโดนก็น่าจะแบบหล่นได้อยู่เขาก็แบบประมาณนี้นะครับก็ นะเวลาใช้งานก็ อย่าไปโดนเขาละ ไปสะกิดเผลอๆแบบไปปิด ไปแปะตามเสา tarp เสา awning อ่ะแล้วไปเดินชนอ่ะมันก็หลุดได้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูสีสันของเขา สีสันของน้องเขานะครับ นี่ครับกดทีแรกมันก็จะเป็นไฟฉาย นี่คือเขาเรียกว่ากดหนึ่งทีนะครับเป็นไฟฉาย เดี๋ยวลองกดอีกหนึ่งที ตรงนี้นะ กดปุ่มแดงๆตรงนี้นะ กดอีกหนึ่งที ดับไปครับ กดอีกหนึ่งทีก็เป็นไฟฉาย กดอีกหนึ่งที นี่ครับเป็นไฟตะเกียงแหละเป็นไฟแคมป์แหละ นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคืออันนี้คือสี ocean นะ ตรงแกนตรงนี้มันจะเป็นสีฟ้าๆนะจะเป็นสี ocean ไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองกดอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ๋อมันต้องกดในระยะเวลาที่กำหนดอันนี้ก็เป็นไฟเหมือนไฟแบบไฟฉุกเฉินไฟ SOS อย่างเงี้ยนะ ก็ มันก็มีประโยชน์นะเพื่อนๆเวลาที่เราแบบเพื่อนอาจจะแบบ เข้าป่าเนาะหรือว่าไฟตัวนี้เราพกติดตัวเราเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรอะ่ะเราก็สามารถที่จะกดไฟตัวนี้ครับเพื่อเป็นการแสดงสถานะเนาะว่าเรามีเหตุฉุกเฉินอย่างเงี้ยนะครับเวลาบางทีไปนะอยู่ในที่ที่มันแบบ อันตรายอะไรเงี้ยเนาะมันก็มีประโยชน์อยู่นะครับ เวลาจะปิดก็คือ กดไม่ต้องติดกันนะมันก็จะปิดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเวลาเลือกฟังก์ชันเนี่ยก็กดรัวๆอย่างเงี้ยมันจะเลือกฟังก์ชันให้นะครับก็มี3ฟังก์ชันเนาะ ผมว่ามันก็ไม่มากไม่น้อยไปนะครับจริงๆการใช้งานจริงเราใช้ไม่กี่ฟังก์ชันอยู่แล้วนะ มันก็ไม่ได้มากได้น้อยไปนะครับ3ฟังก์ชันกำลังดีแล้วมาดูแสงของเขาทั้ง3สีกันมั่งนะ อันนี้ เรามาดูแสงของเขานะครับ นี่คือแสงของเขานะครับทั้ง3รุ่น3สีนะครับ ตัวนี้จะเป็น Ocean นะ นี่เป็น Ocean อันนี้คือ Ocean นะครับ อันนี้คือ Ocean นะครับแล้วก็นี่คือ Sunset นะครับอันนี้คือ Dark Night นะครับนะก็ลองดูความแตกต่างเนาะ ก็จะแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆแหละ <laughs> นะครับพอให้ได้บรรยากาศนะอย่างเวลาเราไปแคมป์ที่ไหนอย่างสี Ocean เนี่ยผมว่าไปทะเลอ่ะน่าจะเหมาะก็น่าจะสวยนะครับ ส่วนสี Sunset อย่างเงี้ยก็เป็นแนวแบบสีแคมป์เนาะน้ำตาลน้ำตาล ส่วนสีดำนี่ก็เป็นสีที่เขาเรียกว่าใครแบบอาจจะตกแต่งเต็นท์ด้วยธีมดำอะไรเงี้ยครับธีม all black อะไรเงี้ยก็จะใช้สีดำตรงนี้ได้ นะครับ และในส่วนของ อุปกรณ์เนี่ย เขาก็มีมาให้ครบเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ เขาจะมีแฉ่งมาให้นะครับก็คือแฉ่งนะตัวนี้ อาจจะปิดไฟก่อน เดี๋ยวแยงตา นะครับ คือตรงนี้ผมว่ามันใช้ง่ายอย่างหนึ่งตรงที่ว่าสมมุติเราเปิดอย่างเงี้ยครับเราเปิดอย่างงี้เนาะ เราเปิดเงี้ยปุ๊บ มันเป็นไฟฉายเนาะแล้วกดอีกทีนึงอ่ะมันจะเป็นไฟอย่างงี้ใช่ไหมครับไฟตะเกียงใช่ไหมแล้วกดอีกทีนึง มันก็จะเป็นไฟแบบ SOS เนาะไฟฉุกเฉินนะครับ กดอีกทีปิดแต่คราวนี้ เวลาที่เราอ่ะใช้งานอ่ะสมมติเรา กดไฟตะเกียง นะแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง คือเราไม่ได้กดต่อเนื่องนะครับ เรากดทิ้งไว้สักพักหนึ่ง สมมติพอเรามาปิดเรากดปิด ปุ๊บ เขาก็ปิดให้อะครับ คือแบบมันไม่ได้วนกลับไปที่ไฟฉุกเฉินอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ย ผมว่าตรงนี้เขาเซตมาดีเหมือนกันนะเพราะว่ามีบางตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ย เวลาเพื่อนๆจะปิดเนี่ยคือค้างอยู่ที่ตัวไหนอ่ะ มันก็จะต้องวนให้ครบวงรอบฟังก์ชันของเขาก่อนเนี่ยถึงจะปิดได้นะครับ <laughs> อันนั้นไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วว่าเป็นตัวไหนนะครับแต่ตัวนี้ใช้ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับในส่วนของของที่ให้มานะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวไฟฉายหรือว่าตัวตะเกียงนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นด้ามนะครับเป็นขาตั้งหรือว่าเป็นด้ามจับก็ได้นะครับได้หมดแล้วแต่จะเรียกนะครับแล้วก็มีตัวนี้เป็นแฉ่งนะครับแล้วก็ สายชาร์จนะครับจะมีอยู่แค่นี้มีอยู่4ชิ้นนะครับก็ประกอบก็ตรงไปตรงมาง่ายๆนะครับตรงนี้หมุนเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงขาตั้งเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบดูแข็งแรงหรือพรีเมียมมากนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนพูดกันตามตรงนะตัวนี้มันจะดูก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหน่อยนะครับแต่ว่าก็ถ้าตามการใช้งานเนาะถ้าเราไม่ได้เอาไปสมบุกสมบันอะไรมากอะนะครับปกติไปแคมป์บางทีเราก็ไม่ได้ทำอะไรเราก็ตั้งอย่างเงี้ย นะครับก็ ตั้งเขาอยู่กับที่อยู่แล้ว นะครับมันก็ไม่ได้ไปแบบใช้งานตรงขาตั้งอะไรตรงนี้มากสักเท่าไหร่นะครับผมก็คิดว่ามันไม่ได้มีผลต่อการใช้งาน มาก ขนาดนั้นนะครับ ส่วนตัวแฉ่งนะครับตัวนี้นะครับมันก็จะมีร่องของเขาอยู่เนี่ยเขาจะมีร่องของเขาอยู่ เราเอานี้ขึ้น นะเราเอาตรงนี้ขึ้นมาก่อน นะปกติตอนมาเนี่ยเขาก็จะแบบพับไว้อย่างนี้ใช่ไหม พับไว้อย่างเงี้ยเรา ดึงขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ ตัวแฉ่งเขาจะมีแง่งอยู่3แง่งนะครับ เห็นไหมจะมีแง่งอยู่3แง่ง เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม อาจจะมีแง่งอยู่3แง่งนะครับเราเอาไอ้ตัวแง่งตรงนี้ครับ ที่อยู่ล่างตรงกลางเนี่ยนะครับ ไว้ตรงกับสีแดงแล้วก็อันนี้คือแง่งสองข้างของเขาแล้วก็ใส่ลงไปปุ๊บ แค่นี้เองครับ ใส่ไปตรงๆใส่ไปเฉยๆตรงๆนะครับนะก็เวลาเปิดใช้งานก็ นะประมาณนี้อันนี้ไฟฉายกดนี่ไฟแคมป์นะครับสวยนะสวยงาม อันเนี้ยก็บอกเลยว่าสวยนะครับเดี๋ยวผมลองปิดไฟตรงนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็สวยดีสวยดีนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ200กว่าบาท นะก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้งผมว่าทั้งสายแคมป์ มือใหม่นะครับผู้ที่เริ่มต้นนะครับหรือว่าจะเป็นสายแคมป์แบบมือเก่านะครับก็ใช้ได้หมดนะครับตัวนี้ดูสวยดี นะครับนี่ดูชัดๆ เอา นี่ประมาณนี้นะครับแสงของเขาเนาะ นี่ตรงนี้ชัดเลย นะครับ นี่นะครับ เนาะดูงานเขาจะชัด น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวตะเกียงนะครับหรือจะเรียกว่าไฟฉายก็ได้ที่เราใช้ตอนไป Camping นะครับนะก็ราคานะครับก็เรียกว่าเป็นราคาเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นเนาะไม่ต้องไป ซื้ออุปกรณ์ที่แบบแพงมากเนาะบางทีเรายังไม่รู้ว่าเอ้ยเราจะแคมป์ไปยาวไหมนานไหมอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ตัวเนี้ยมันก็ไม่ใช่ว่า เป็นของที่แบบกิ๊กก๊อกนะซะทีเดียวนะครับมันเป็นของที่คุณภาพดีนะครับและใช้ได้นะครับเพื่อนๆก็กดสั่งกันได้เลยนะครับเอาละครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ